สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรชัยศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอซำสูง อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายของพ่อสิงหารบาลัน ในเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน จะมีอะไรกันบ้าง เชิญชมเลยค่ะ
เมื่อนี้ก็คือ มี มีการประชุมอยู่ที่สวนผมในแปลงเกษตรของพ่อสิงหารบาลัน คือผมก็จะเป็นครั้งแรกเลยล่ะครับ ที่ว่าทางเกษตรอำเภอเพิ่นได้มา จัดเป็น ประชุมสัญจร ก็เพิ่งเอาผมนี่เป็นคนแรก ต่อไปนี่ก็คือในส่วนที่ว่าที่เพิ่นก็จะมาเบิ่งแปลง หัวหน้าก็มาทั้งทั้งสี่คนพุ่นล่ะกันในตอนนี้ก็คือ ผมก็ปลูกหลากหลายอันอย่างทุกอย่างบ่อปรุงบ่อป่าก็มี โดยเฉพาะที่ว่ามีเสริมน้ำก็คือมีเวลานั้นผมก็เฮ็ด ฟางอัดก้อนไว้จะขายพร้อม คือในส่วนนี้แต่ปีที่ขายหมดไปแล้ว ก็ได้ส่วนนี้คือต้องให้หลากหลาย คือให้เป็นผสมประสาน ผักทุกอย่างก็ต้องผักกินได้ ผมก็เฮ็ดประส่วนทุกอย่างนะครับ กระเป๋าตอนนี้นะคือ หลายหลากวันนั้นส่วนทุกอย่างแล้วตอนนี้ผมก็สิพา หมู่หัวหน้านี่ไปเบิ่งแปลงแก้วมังกรที่ผมปลูกไว้ในหลากหลายนะครับ
ในเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งานของพ่อสิงหาญบาลัน มีทั้งแปลงปลูกแก้วมังกร และแปลงปลูกฝรั่ง ซึ่งสองอย่างนี้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับครอบครัวของพ่อสิงหาญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในแปลงมีฝรั่งสองสายพันธุ์ค่ะ นั่นก็คือพันธุ์กิมจู และพันธุ์แป้นยักษ์ นอกจากนี้ยังมีการทำนาข้าว ทั้งข้าวเหนียว ข้าวเจ้า และข้าวเหนียวดำค่ะ โดยในพื้นที่ยังมีบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง อีกทั้งยังสามารถเลี้ยงปลาได้ด้วย รวมไปถึงการเลี้ยงปูนาที่สามารถสร้างรายได้ได้อีกเช่นกันค่ะ